วันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม 2021 ซึ่งเราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ในเช้าวันนี้บูชาขอบพระคุณเราจะไตร่ตรอง เดินทางร่วมกันกับพอล ซีลัส แล้วก็ทิโมธีและยังมีอีกคนหนึ่งก็คือลูกาหรือลุกร่วมเดินทาง เมื่อคืนนี้เราสวดภาวนากันนะครับ มีพี่น้องที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมตามคำขอของสันตะปาปาฟรานซิสให้สวดสายประคำมาราธอนด้วยกัน เพื่อที่จะขอ พระนางมารีพระแม่ของเราให้ วิงวอนพระเจ้ายับยั้งโรคระบาดและให้กลับมาสู่วิถีปกติ เราได้ไปสักการสถานเราเดินทางทิพย์เมื่อคืนนี้ ไปที่เมืองโลเรโตประเทศอิตาลี ที่เราเชื่อว่าณเมืองนี้ซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดอังกอนา ที่นั่น ทูตสวรรค์ได้นำบ้านแห่งนาซาเรตบ้านของพระนางมารีของนักบุญโจเซฟและบ้านที่พระเยซูคริสต์ได้เจริญเติบโตที่นั่น มาที่โลเรโตซึ่งการเดินทางนั้นผ่าน หลายแห่งทีเดียวนะครับผ่านที่ประเทศโครเอเชียผ่านที่ทะเล อาเดรียติกแล้วก็จนกว่ากระทั่งมาถึงที่โลเรโตเมื่อคืนพ่อได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ไปยืดยาวพอสมควรนะครับก่อนที่ จะสวดสายประคำเมื่อคืนนี้ยังได้พูดถึงนักโบราณคดีได้พิสูจน์เรื่องนี้อย่างไร และที่มาที่ไปเรื่องนี้อย่างไร ด้วยเหตุนี้วันนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับแล้ววันนี้วันที่10เราจะสวดสายประคำต่อไปเราจะไปสักการสถานที่เมืองน็อกประเทศไอร์แลนด์ซึ่งคืนนี้เราก็จะสวดภาวนาด้วยกันแต่ณเวลานี้เราก้าวเดินไปด้วยกันตามเจตนารมณ์ที่เราจะมี การนำทางชีวิตโดยพระจิตเจ้าร่วมเดินทางเช่นเดียวกับการเดินทางครั้งที่สองของพอลของ ซีลัสของทิโมธีและของลูกาที่มาร่วมทีมตั้งแต่เมืองโตรอัสเป็นต้นไป วันนี้เราก็จะ ไตร่ตรองภาวนาด้วยกันเพราะว่าชีวิตของเรานั้นต้องเดินทางทุกวันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อยู่ในภาวะที่ ต้องเผชิญกับความยากลำบากต่างๆมากมายในชีวิตวันนี้เราขอคำภาวนาได้บูชาขอบคุณร่วมจิตร่วมใจกันและเราไตร่ตรองในพระวจนะของพระเจ้า ในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับ พระมารดาแห่งโลเรโตนั้นเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ของผู้เดินทาง วันนี้เราเองก็จะขอพระนางได้ให้เรามีกำลังใจในการเดินทางชีวิตเช่นเดียวกันกับ พอล ซีลัส ทิโมธีและก็ลูกาหรือว่าลุกเราเดินทางต่อไปวันนี้เราจะเห็นเส้นทางการเดินทางครั้งที่สองของคณะธรรมทูตที่นี่ ได้ ก้าวเดินไปอย่างมากไม่ง่ายนะครับมีหลายคนสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วถามว่าที่พอลเขาต้องการจะเดินทาง ไปที่เมืองที่เขาตั้งใจไว้มากมายแต่ พระจิตเจ้า ไม่เรียกว่าไม่ส่งเสริมหรือพระจิตเจ้าได้ห้ามการเดินทางไว้หลายคนก็ถามว่าเอ้าทำไม อันนี้เราไม่ทราบแต่ว่าเราตอบได้เพราะว่ามีเหตุผลที่คาดเดาจากพระคัมภีร์ได้มากมายทีเดียว อาจจะเป็นเพราะหลายอย่างเพราะประการแรกเราต้องดูลักษณะของ พอลก่อนนะครับพอลนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวแข็งหัวรั้นหัวดื้อเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นกับตัวเองถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วจะทำสิ่งนั้น แล้วก็ต้องการที่จะเอาให้ได้ประเภทที่ไม่หยุดยั้ง แต่ว่าชีวิตมนุษย์เราก็จะเป็นแบบนี้เราจะลืมตัวได้ง่ายมากเราคิดว่าทุกอย่างนั้นเป็นฉันเป็นฉันทำเป็นฉันเก่งฉันเป็นฮีโร่ฉันคิดฉันทำแล้วพระจิตอยู่กับฉันเท่านั้นฉันถูกต้องเท่านั้นอันนี้เป็นบทสอนใจเรา บางครั้งแผนการของพระเจ้านั้น จะยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดคิด เพราะว่าตามแผนการที่มนุษย์ตั้งไว้ก็มีแต่ความสำเร็จแล้วก็ในที่สุดก็วกวนกลับเข้ามาหาตัวเองอยู่ดีนั่นแหละ แต่วันนี้เราจึงเห็นว่า พอนั้นเขาได้รับแม้เป็นคนหัวแข็งหัวดื้อหัวรั้นแต่ในที่สุดก็ต้องฟังเพราะว่าบางคนนั้นเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายเป็นคนเรียกว่าอ่อนน้อมง่ายฉะนั้นพระจิตจะนำทางแต่ยังพอนี่เขาหัวรั้นหัวดื้อความมั่นใจในตัวเองสูงมากก็ยังมีความที่เป็นตัวของตัวเองมากฉะนั้นพระจิต ต้องใช้ วิธีการที่จะนำเขาให้เขาสอนชีวิตของเขาเองจึงบอกไม่ให้ไปที่ตามที่เขาตั้งใจไว้นั่นแหละจึงเป็นความหมายที่พระจิตเจ้า ไม่อนุญาตฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้องมีความมั่นใจต้องมีความเชื่อขณะเดียวกันพอก็วันนั้นเขาก็ได้รับ เรียกว่านิมิตหมายให้เดินทางอย่างไรบ้างเพราะเขาบางครั้งนี่ ต้องมีความนิ่งพอสมควร ต้องอย่ายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางในชีวิตด้วยเหตุนี้แหละชีวิตเราจึงจะเป็นบทสอน การฟังพระจิตเจ้านั้นเราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณต้องเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ฟังที่ภาวนา จึงขอพระพรของพระจิตเจ้าได้นำทาง และเราก็คาดการหลายอย่างนะครับว่าทำไม พระจิตเจ้าไม่ อนุญาตอาจจะเป็นเพราะ เรามองไม่เห็น ว่าสถานการณ์เมืองที่เราตั้งใจจะไปนั้นมันมีเหตุการณ์ร้ายแรงทางด้านการเมืองและช่วงนั้นก็เป็นจริงๆมีสถานการณ์ทางการเมืองและเหตุผลอีกอันหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า พอนั้น ป่วยหนัก เพราะว่าเราจำได้ว่าตอนที่เขาอยู่ที่กาลาเทียนั้นที่นั่นมีโรคระบาดมากมายทีเดียว อาจจะติดโรคก็ได้ และจึงว่า พระจิตเจ้าไม่นำทางเพราะอาจจะนำเชื้อโรคไปแพร่ระบาดเพราะว่าพอลเคยเขียนไว้ถึงชาวกาลาเทียน ว่าแม้ว่าเขาจะป่วยหนักเขาไม่สบาย และที่นั่นและอย่าลืมนะครับบุคคลที่เขียนหนังสือกิจการสาวกนั้นแล้วได้มาร่วมทีมกับพอลจากเมืองโทรอัสนั้นเป็นใครเป็นลูกา ลูกานี้มามีอาชีพเป็นหมอ ฉะนั้นการเดินทางครั้งต่อๆไปและจุดนี้แหละ ที่ลูกาหรือลุกได้ร่วมทีมกับพอลกับทิโมธีและไซลัสด้วย จึงเป็น4คนและในการเดินทาง และที่จากโทรอัสนี้ก็เริ่มเดินทางไปที่ ซาโมเทรสแล้วก็ผ่านไปที่เนอาโปลิสเนอาโปลิสนี่เป็นเมืองท่านะครับของแคว้น มาเชโดเนียก็คือไปเขตแคว้นฟิลิปปีฟิลิปปีนี่เป็นอาณาจักรของเรียกว่าอเล็กซานเดอร์มหาราช และทีนี้ตอนที่พอเขาฝันหรือเห็นภาพนิมิต ก็บอกว่าไปที่นั่นจะพบผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เราไม่ทราบว่า พบใครอันนี้ไม่ได้บอกแต่ว่าพอก็ไม่ได้เล่าเพียงบอกไปที่นั่นให้ไปที่แคว้น มาเชโดเนียไปแคว้นฟิลิปปีแล้วก็จะเข้าที่เขตมาเชโดเนียและที่นั่นนะครับที่ฟิลิปปีนั้นเป็นเหมือนกับว่าเมืองขึ้นของอาณาจักรโรมันอยู่ที่นั่น สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับที่ฟิลิปปี ที่นั่นเวลาพอไปนี่ เขาก็ พูดง่ายๆว่า ประสบกับปัญหาแหละหมายถึงว่ายังไปถูก ติดคุกเลยยังไปถูก เจ้าหน้าที่ที่นั่น ขัดแย้งกันแล้วก็ถูกติดคุกที่นั่นเขาก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระจิตนำมาแบบนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าชีวิตการเดินทางนั้นมันไม่ง่ายขณะเดียวกันก็พระจิตก็จะมีวิธีของพระองค์ในการนำทางให้ผ่านอุปสรรคต่างๆชีวิตนั่นแหละจึงมีคุณค่าเมื่อเห็นไม่ใช่ทุกอย่างจะเรียบง่ายไปตามดังที่เราตั้งใจเอาไว้ และพอล อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ พอลก็หลังจากรอดชีวิตมาได้ก็ตั้งไปที่ชายหาดและมีความมุ่งมั่นที่จะตั้ง เรียกว่าศาลาธรรมหรือว่าไซนากอกไซนากอกแม้เป็นของยิวแต่ว่าดั้งเดิมทางวัดคริสต์ของเราก็มีลักษณะแบบนั้นเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ สวดภาวนาเป็นสถานที่ ฟังพระคัมภีร์เป็นสถานที่รวมกันทำพิธีหักปัง เราก็เริ่มต้นเป็นลักษณะเล็กๆแบบนี้เป็นโรงสวดเป็นศาลาธรรม เมื่อพอไปที่นั่นต้องการที่จะสร้างแต่ตามกฎ ของชาวยิวก็ยังมีความพัวพันกับกฎหมายยิวนะครับ จะสร้างศาลาธรรมขึ้นมาได้ จำเป็นที่จะต้องมีอย่างน้อยผู้ชาย10คนถึงจะสร้างได้ ขึ้นไปนะครับที่เป็นชาวยิวฉะนั้นเมื่อไปที่นั่นบอกว่าจะไปเจอ ผู้ชายก็ไม่เจอ คนที่สุดน่าสนใจมากไปที่ชายหาดทำไมต้องไปชายหาดครับเพราะว่าต้องมีการชำระล้างเราจะเห็นว่าศาลาธรรมส่วนใหญ่จะใกล้กับบ่อน้ำเราเรียกว่าบ่อน้ำทรงชีวิตจะเป็นต้องใกล้กระแสน้ำว่างั้นเถอะ เมื่อไปที่ชายหาดก็ไปพบ สตรีคนหนึ่งอันนี้พ่อเองก็ศรัทธาคนนี้มากนะครับก็คือชื่อลิเดีย วันนี้อยากจะพูดถึงลิเดียนิดหนึ่งนะครับ ลิเดียเนี่ย จริงๆเขาเป็นนักเดินทางเหมือนกันเขามาจากที่เมืองทริยาติราเนี่ย เป็นเมืองที่เรียกว่ามั่งคั่งและสตรีคนนี้กับเพื่อนกับผู้ร่วมเดินทางเป็นสตรีหมด ก็อาจจะมีผู้ชายบ้างอันนี้เราไม่ทราบทำไม่ได้มีกล่าว ฉะนั้นนางลิเดียเนี่ยเป็นนักธุรกิจ และก็เป็นคนที่ขายสินค้าราคาแพง กล่าวคือขายผ้ากำมะหยี่อาจจะมีโรงงานทอผ้าโรงงานย้อมผ้าสมัยนั้นแล้วอย่าลืมนะครับผ้ากำมะหยี่สมัยนั้น ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่เป็นเศรษฐี กษัตริย์เท่านั้นที่จะสวมใส่ได้ผ้ากำมะหยี่เนื้อดีด้วย ฉะนั้น นางลิเดียเนี่ย ด้วยการที่พระจิตเจ้าเปิดใจของเธอ ฟังคำเทศสอนของพอล ลิเดียจึง รับพระคุณของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม จึงขอทำพิธีล้างอยากจะเป็นคริสตชน และตั้งแต่วันนั้นมา ไม่ได้เพียงเท่านั้น ลิเดียจึงบอกพอลและเพื่อนร่วมเดินทางก็คือมีไซลัสมีทิโมธีเด็กหนุ่มที่ตามไปนี่ แล้วก็ยังมีลูกลูกา บอกถ้าอย่างไรถ้านี่เก่งมากนะครับนางลิเดีย บอกว่าถ้ายอมรับเราจริงๆที่เป็นคริสตชนก็อย่าได้รังเกียจขอให้ไปพักบ้านฉัน ไปพักที่บ้านก็เดาเอาว่าคงจะเป็นบ้านที่ใหญ่จึงกล้าเชิญทุกคนแล้วก็ยังบอกด้วยถ้าต้องการสิ่งใด เพื่องานธรรมทูตขอให้บอก เราจึงมาดูจุดนี้นิดหนึ่งนะครับว่าเราโชคดีพี่น้องคริสตชนหลายคน ที่มีฐานะดีโดยเฉพาะสุภาพสตรี เมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ไม่ลืมพระเจ้าเลย เขาเปิดใจด้วยการนำเมื่อเปิดใจเสร็จแล้วก็เปิดบ้านเปิดให้ทุกคนไม่ใช่เฉพาะ ศิษย์ของพระคริสต์ที่กำลังเทศสอนเท่านั้นเปิดให้เพื่อนพี่น้องฉะนั้นใจกว้างมาก นางลิเดียจึงเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างก็เทียบเท่ากับเหมือนกับคริสตชนไทยหลายคนมีทุกนักธุรกิจที่เป็นทั้งชายและหญิงนักธุรกิจหญิงหลายคนในประเทศเราก็ใจกว้างมาก ที่ปิดทองหลังพระ ที่ทำสิ่งต่างๆที่สนับสนุนพระศาสนาจักรโดยที่ไม่ได้บอกต้องการอะไรก็ช่วยโดยที่มอบความกตัญญูต่อพระเจ้าอันนี้เป็นแบบอย่างถ้ามีลูกหลานนะถ้าผมมีหลานมีอะไรถ้าเป็นผู้หญิงถ้าจะล้างบาปหรือใครอยากจะล้างบาปแนะนำว่าชื่อลิเดียเป็นชื่อที่น่ารักมากอันนี้ก็เป็นที่หนึ่ง ที่เป็นแผนการของพระเจ้าทำให้เกิดขึ้นที่นี่ ฉะนั้นวันนี้จึงมีบทสอนใจที่มากมายทีเดียวนะครับในชีวิตเรา แต่ด้วยความที่ว่าเราก็มีเนื้อหาสาระที่เราจะต้องลำพึงแต่ละวันจึงอยากให้เป็นข้อคิดสำหรับเราแล้วก็เราดำเนินการการเดินทางต่อไปวันนี้ พระเยซูคริสต์ก็สอนเราว่าการเดินทางชีวิตของเรานั้นก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์พระองค์ได้กล่าวปราศัย และปาฐกถาให้บรรดา ศิษย์ของพระองค์เป็นการทำนายล่วงหน้าว่าจะต้องเผชิญสิ่งใดบ้างแต่อย่าได้กลัว เพราะพระจิตจะนำทางแม้กระทั่งบรรดาอัครธรรมทูตหรือศิษย์ของพระคริสต์จะต้องเผชิญกับความลำบากมากมายแล้วล่ะแล้วก็ทำนายถึงการจะต้องจบชีวิตด้วยความที่น่าหวั่นน่าสะพรึงกลัวแต่พระจิตเจ้าจะเป็นผู้นำทางให้ผ่านพ้นสิ่งต่างๆมากมายด้วยเหตุนี้เราจึงมีนักบุญมากมายทีเดียวที่เราจะต้อง ติดตามวันนี้เราก็วอนขอพระจิตเจ้าได้นำทางพวกเราทุกคนให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตโดยเฉพาะในช่วงโรคระบาดในช่วงนี้เรากำลังเผชิญกับสิ่งต่างๆทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจ และเผชิญกับความเจ็บป่วยความท้อแท้ใจความสิ้นหวังเราภาวนาให้ทุกคนพ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาเป็นพิเศษผู้มีพระคุณผู้ที่ต้องการ พระจิตนำทางผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่10นะครับพฤษภาคมและในเดือนพฤษภาคมนี้ทุกคน ภาวนาสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้ใจกำลังหมดหวังกำลังต้องการคำตอบบางอย่างจากพระเจ้าขอพระจิตที่นำทางทั้งให้กับลีเดียให้ทั้งกับพอลกับ ผู้ร่วมทีมงานนั้น ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตขอทุกคนได้ประสบความสุขและเริ่มต้นในสัปดาห์ใหม่อย่างดีนะครับอาเมน